เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนี่ครับผมพวกผมเช่นเคยเนาะ TANDIKATER เนาะก็ในวันนี้นี่ครับก็จะเป็นการจัดอันดับประจำสัปดาห์ กันอีกแล้วนะครับซึ่งสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีเกมมาใหม่ค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะแล้วก็เป็นเกมที่ทุกท่านเนี่ยรอคอยกันมาค่อนข้างจะนานด้วยในคลิปนี้ก็มีให้เราได้เห็นด้วยนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเกมมาใหม่ประจำสัปดาห์หรือว่าใครที่มองหาเกมใหม่เล่นอยู่นะครับก็สามารถเข้ามาดูคลิปนี้กันได้ก็ก่อนที่เราเนี่ยจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยแล้วกันนะครับก็สำหรับใครที่อยากขอเกมเข้ามาสามารถเข้ามาได้ใต้ล่างของทุกคลิปเลยเนาะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าว่าจะมีเกมไหนน่าโหลดเกมไหนน่าเล่นกันบ้างไปดูกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย ก็มาอยู่สำหรับเกมแรกนะครับเกมแรกเนี่ยหลายคนน่าจะเคยดูขบวนการแล้วก็มองหาเกมแนวขบวนการเล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Power Ranger นะครับสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่ถอดออกมาจากตัวของ Power Ranger เลยแล้วก็ตัวละครภายในเกมเนี่ยค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายแล้วก็เกมนี้นะครับสามารถจัดทีมได้ตามที่เราต้องการเลยว่าเราเนี่ยจะจัดทีมอะไรจะจัดทีมแบบไหนแล้วก็จะมีเกจพลังด้วยนะว่าเราเนี่ยต้องเอาทีมยังไงให้มีความแข็งแกร่งขึ้นตัวเกมนะครับจะเล่นด้วยระบบ อาร์ พี จี แนว Turn Based นะครับสลับกันตีแล้วก็จะมีท่าไม้ตายด้วยแล้วก็ตัวละครภายในเกมเนี่ยก็จะมีให้เราเลือกเล่นค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายภาพกราฟิกก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่มันสวยงามมากๆภาพในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองมุมสูงเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เกมนี้ยังไม่มีให้โหลดนะครับเพิ่งเปิดให้เล่นใน store ต่างประเทศแล้วนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นก็สามารถเข้าไปโหลดใน store ต่างประเทศเล่นกันได้นะครับผม ทุกคนน่าจะรู้จักเกมนี้กันอยู่นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Sword Knight แต่ว่าตัวเกมจะเป็นภาคใหม่นะก็คือภาค พี คิว นะครับซึ่งภาคนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่แตกต่างจากตัวเดิมก็คือเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนวผจญภัยแล้วก็ผสมแนว Open World เข้าไปด้วยนะครับภายในเกมเนี่ยจะมีคลาสต่างๆให้เราเลือกแต่ละคลาสเนี่ยก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปแล้วตัวเกมนะครับสามารถสู้กับ monster หรือว่าบอสแล้วเอา item เนี่ยมาใส่เพื่อให้ตัวเราเนี่ยแข็งแกร่งขึ้น มากได้เลย เกมเนี่ยจะมีระบบที่เป็นระบบ craft คง craft ของสร้างบงสร้างบ้านหรือว่าปลูกผักให้เราด้วยนะครับเนาะก็ภาพกราฟิกภายในเกมนี้เนี่ยจะเป็นภาพกราฟิกออกแนว pixel art ภาพมองในการเล่นเนี่ยจะเป็นภาพมองมุมสูง แต่ว่าเกมนี้นี่ครับเพิ่งเปิดให้ทดลองใน iOS ในช่วงนี้นะครับสำหรับใครที่อยากลอง ก็สามารถเข้าไป test beta กันได้สำหรับตัวของ Android ที่ต้องการจะเล่นเนี่ยก็สามารถไปลงทะเบียนรอก่อนนะครับเพราะว่าตัว Android ยังไม่เปิดให้บริการนะ เกมที่สามเนี่ยก็เอาใจคนที่ชอบเล่นเกมแนวสไตล์สามก๊กแล้วก็มองหาเกมใหม่ๆเล่นอยู่นะครับก็คือสามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Kingdom Master นะครับสำหรับตัวเกม Kingdom Master เนี่ยจะอิงตัวละครจากตัวของสามก๊กทั้งหมดเลยนะครับมีตัวละครที่โด่งดังในสามก๊กนะครับก็อย่างเช่นตัวของเล่าปี่โจโฉ skill ตัวละครภายในตัวเกมนะครับจะมี skill ที่เป็น skill ต่างๆที่มีมีความอลังการงานสร้างมากๆแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีเสียงพากย์ภาษาไทยด้วยนะครับภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีแล้วก็จะมีความสวยงามในระดับหนึ่งแล้วก็ตัวเกมจะมีระบบต่างๆค่อนข้างเยอะแล้วก็ระบบ life skill ก็มีให้เราเนี่ยไปเล่นกันเช่นเดียวกันแล้วก็มี arena เล่นกับผู้เล่นคนอื่นด้วยนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับสามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้ก็ได้เกมนี้เพิ่งเปิดให้บริการในวันที่สิบแปดหรือว่ามื้อวานนี้เนาะ ก็จะเป็นเกมแนวสไตล์แบบฮาฮานะครับก็จะเป็นเกมที่มีชื่อว่าโอตาคุง Adventure นะสำหรับตัวเกมนี้ครับจะเป็นเกมแนว story เนื้อเรื่องบทผสมแนวแก้ไขปริศนาเข้าไปด้วยนะครับที่จะมีเรื่องราวของโอตาหนุ่มคนหนึ่งเขาเนี่ยค่อนข้างจะโสดมานานนะครับตัวเกมเนี่ยจะทำยังไงให้ตัวของเขาเนี่ยสามารถจีบสาวน่ารักคนนั้นให้ได้แต่ว่าตัวเกมเนี่ยจะมีแบบ quest ต่างๆเยอะแยะมากมายหรือว่ามีฉากต่างๆเยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตัวเกมจะมีเนื้อเรื่องให้เราอ่านค่อนข้างเยอะแล้วก็เนื้อเรื่องส่งผลต่อรูปแบบของการจบตัวเกมด้วยเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมีตอนจบมากถึงสิบแบบให้เราไปเล่นกันเลยภาพกราฟิกมันจะออกแนว สอง ดี นะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม
Baby, can you pray, pray tonight? Baby, can you pray, pray for Oh, baby, can you pray?
ก็มาอยู่สำหรับเกมที่ ห้า หรือว่าเกมที่ทุกคนรอคอยมานานมากๆ แล้วก็ตัวเกมนี้ก็คือเกมที่มีชื่อว่า Apex Legends Mobile ที่เปิดให้บริการใน Store ไทยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด นี้ แล้วก็ตัวเกมเปิดมาให้เล่น แล้วก็มีระบบภาษาไทยมาให้ด้วย มีเสียงพากย์ให้ด้วย ค่อนข้างที่แจ่มมากๆเลยนะครับ ตัวเกมนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ ตัวเกมเป็นเกมแนว Battle Royale ที่ port ออกมาจาก พี ซี นะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีตัวละครต่างๆ เยอะแยะมากมาย แต่ละตัวละครเนี่ยก็จะมี skill แตกต่างกันไปก็แล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะใช้ตัวไหน แล้วก็อาวุธปืนต่างๆ ก็เราเนี่ยก็มีให้เราเลือกเล่น แล้วแต่เราเนี่ยจะถนัดปืนไหนก็ไปเอาปืนนั้นได้นะครับ ส่วนตัวเกมนะครับจะมีระบบที่แตกต่างจาก พี ซี ก็คือระบบที่สามารถนำ skill ติดตัวมาใส่ได้อยู่สาม skill นะครับ ก็คือเราเนี่ยสามารถปลดล็อก skill แล้วก็นำมาใส่ได้เลยนะครับ เพื่อเพิ่มความสามารถให้แก่ตัวละครของเราได้ด้วย มีโหมดที่เป็นโหมด Arcade ด้วยนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้ แล้วก็เกมนี้นะครับสามารถปรับเป็นแบบมุมมองบุคคลที่สามได้นะ
Baby, pray, pray, pray for me and for us. Baby, pray, pray, pray for me.
เป็นเกม พี ซี ที่ port ลงมามือถืออยู่นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Gunfire Reborn นะครับสำหรับเกม Gunfire Reborn เนี่ยจะเป็นเกมแนว เอฟ พี เอส บวกผสมแนว Roguelike อาร์ พี จี ที่สามารถเล่นกับผู้เล่นได้มากถึง สี่ คน ตัวเกมเนี่ยจะสามารถเลือกตัวละครได้ตามที่เราต้องการเลยว่าเราเนี่ยจะเอาตัวไหน แต่ละตัวก็มีความสามารถแตกต่างกันไป แล้วก็จุดเด่นของตัวเกมนี้จะมีอาวุธปืนให้เราเลือกเล่นค่อนข้างที่เยอะมากนะครับ แล้วก็จะมีปืนแปลกๆอย่างเช่นปืนปืนมังกรหรือว่าปืนกิ้งก่าที่แบบค่อนข้างจะแปลกจากเพื่อน แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีอาวุธที่เป็นอาวุธโจมตีระยะใกล้ด้วยนะครับ ก็คือถนัดแนวไหนก็สามารถใช้แนวนั้นได้เลย แล้วก็ความสามารถพิเศษก็สามารถอัพได้นะครับ ว่าเราเนี่ยจะเอาเป็นแบบสำรวจอยู่เอาชีวิตรอด หรือว่าเป็นแบบนักรบ เกมนี้รับรองภาษาไทยด้วย ก็คือแบบสำหรับใครที่อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็สามารถเปิดภาษาไทยอ่านดูได้ว่าของแต่ละของใช้อะไรกันบ้าง ภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่สวยงาม ภาพมุมในการเล่นเกมนี้นะครับ ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่หนึ่งนะครับ ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเนาะ เกมนี้เป็นเกมเสียตังค์ด้วยนะสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นนะ โอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมที่เจ็ดนะครับเกมที่เจ็ดเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Dimental นะครับสำหรับตัวเกมก็ยังคงเป็นเกมที่ port ลงมาจาก พี ซี กันอยู่ซึ่งในสัปดาห์นี้เนี่ยเกม port ลงมาจาก พี ซี ค่อนข้างที่เยอะเลยนะครับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดจากโลกที่ล่มสลายจากซอมบี้นะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยจะมีระบบต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับก็จะเป็นระบบการ craft คง craft ของ craft item หรือว่าจะระบบการหาอาหารเพื่อดำรงชีวิตอยู่ก็มีให้เราเนี่ยไปเล่นกันหรือว่าไปทำกันด้วยแล้วก็ตัวเกมนะครับจะมีภารกิจต่างๆให้เราไปเลือกเล่นค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะแล้วก็ต้องสู้กับพวกซอมบี้ด้วยนะครับภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ทำออกมาได้ค่อนข้างจะสวยงามมากๆภาพในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมุมมองมุมสูงนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ยังไม่มีให้โหลดใน Play Store มีเฉพาะใน iOS เท่านั้นนะครับเนาะ แต่เกมที่แปดเนี่ยใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวหุ่นยนต์แล้วก็มองหาเกมแนวหุ่นยนต์เล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Epic Mecha Girl นะครับก็สำหรับตัวเกมนี้ครับจะเป็นเกมแนวหุ่นยนต์รบที่จะ ให้เราเนี่ยไปเล่นกันด้วยระบบ Turn Based อาร์ พี จี หรือว่าการจัดทีมแล้วก็นำไปต่อสู้กันแบบ Turn Based นั่นแหละแล้วก็ตัวเกมนี้ครับจะมีหุ่นยนต์มากมายให้เราไปเล่นกันค่อนข้างเยอะส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นการเปิดกาชาปองซะส่วนใหญ่แล้วก็มีระบบ skin สกง skin มากมายให้เราไปเล่นกันด้วยนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมมี quest ต่างๆให้เราไปทำกันหรือว่าจะมีโหมด พี วี พี เล่นกับผู้เล่นคนอื่นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเนาะสำหรับตัวเกมนะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถเข้าไปลองโหลดเข้าไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม สำหรับเกมรองอันดับสุดท้ายเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Skeletal Adventure ซึ่งเป็นค่ายพัฒนาเดียวกันกับตัวของ Dimental เลยนะครับเนาะสำหรับตัวเกม Skeletal เนี่ยจะเป็นเกมแนว Roguelite อาร์ พี จี นะครับที่เปิดให้บริการทั้งตัวของ พี ซี Android แล้วก็ iOS ก็สำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่ให้เราเนี่ยสวมบทบาทเป็นโครงกระดูกที่จะมาแก้แค้นให้ตัวของเราเองนะครับแล้วก็ภายในเกมเนี่ยจะมีทักษะหรือว่าเกียร์นะครับที่จะเอาไว้สู้กับศัตรูนะครับก็คือเราเนี่ยสามารถเลือก perk นั่นแหละมันก็จะเป็นพวก perk skill เพิ่มเติมที่ได้จากด่านหรือว่าอาวุธเพิ่มเติมที่ได้จากด่านต่างๆนะครับที่เอาไว้สู้กับศัตรูต่างๆนั่นแหละแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมี skill ติดตัวมากถึง ห้าสิบ กว่ารายการเลือกแบบไม่หวาดไม่หวั่นเลยนะครับแล้วก็ส่วนของนะครับก็มีเยอะแยะให้เราเลือกเล่นนะครับแล้วก็ตัวของ บอสต่างๆก็มีเยอะแยะให้เราเลือกเล่นเช่นเดียวกันเกมนี้นะครับจะสามารถเล่นกับผู้เล่นคนอื่นได้มากถึงสี่คนด้วยนะครับแล้วก็ภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีภาพในการเล่นเกมนี้ก็ถือว่าเป็นภาพมองมุมสูงนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็ยังคงเป็นเกมเสียตังค์อยู่นะครับก็ต้องรอดูราคากันต่อไปหรือว่าใครที่ต้องการเล่นจริงๆก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะ
Wash down the bitter taste. Chaos is drowning out the melodies that we
ในเกมที่สิบเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Eternal Evolution นะครับสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนว อาร์ พี จี บวกผสมแนวจัดทีมเข้าไปด้วยนะครับเนาะก็สำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่จะมีตัวละครหลากหลายแล้วก็จะมีการวิวัฒนาการได้มากถึงสามร้อยกว่าตัวนะครับแล้วก็สามร้อยกว่าตัวเนี่ยค่อนข้างที่เยอะมากมายเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวเกมนะครับจะให้เราเนี่ยเล่นตาม quest เล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับตัวเกมยังไม่มีระบบที่สามารถเล่นกับผู้เล่นได้นะก็แล้วก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้แล้วก็กราฟิกในเกมก็ถือว่าเป็นกราฟิกที่ค่อนข้างสวยงามมากๆก็ให้กินสเปคมากๆเลยแหละนะครับเนาะสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นนะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม โอเคนะครับก็เป็นแบ็กสลับสิบเกมมาใหม่ประจำสัปดาห์ที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนว่าเจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม
Taste chaos is drowning out the melodies that we used to sing, harmony that we used to bring. 'Cause waves will come crashing down.